เทคโนโลยีนั้นไม่เคยหยุดยั้งการพัฒนา และระบบ Windows 10 ก็ถือเป็นอีกหนึ่งผลงานของ Microsoft ที่ทำออกมาให้กับระบบปฏิบัติการที่มีผู้ใช้งานมากที่สุดในโลก มาลองดูกันว่ามีอะไรเด่นๆที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง เริ่มจากผู้ใช้งานเวอร์ชันเดิม ไม่ว่าจะเป็น Windows 7 8 หรือ 8.1 ก็สามารถที่จะอัปเกรดมาใช้ Windows 10 ได้ โดยใช้คีย์ตัวเดิม ไม่จำเป็นต้องขอหรือซื้อใหม่ สีของ Title Bar กลับมาอีกครั้ง โดยที่ไม่ต้องทำการแก้ไข หรือแก้ระบบแต่อย่างใด ซึ่งหากว่าไม่ชอบสีขาวที่เป็นแบบมาตรฐาน ก็สามารถเปลี่ยนเอาแบบที่ถูกใจได้เลย Start Menu ถือเป็นการสร้างประสบการณ์ในการใช้งานที่ดีสำหรับผู้ใช้ Windows ซึ่งในเวอร์ชันใหม่จะแสดงให้เห็นข้อเสนอแนะ และแอปที่แนะนำให้ติดตั้งได้ ซึ่งก็จะเป็นช่องทางที่จะให้ข้อมูลกับเราได้รวดเร็ว และใกล้ตัวมากขึ้น ถ้าหากว่าหาเครื่องของเราไม่เจอ ก็มีฟีเจอร์อย่าง Find My Device ซึ่งมันคือระบบติดตามหรือ Tracking เพื่อใช้ค้นหาเครื่องที่หายไป ผ่านทางระบบ GPS และ Location Service โดยไม่ต้องใช้แอปที่เป็น Third Party สามารถบอกตำแหน่งของอุปกรณ์ที่พบเห็นเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เครื่องจะหายไป มีการปรับปรุงให้แอปท่องเว็บ Edge สนับสนุนบรรดา HTML5 CSS3 และ ECMAScript ใน Engine ใหม่ และมีฟีเจอร์ใหม่เพิ่มเติมเข้ามา เช่น Tab Preview ที่เมื่อเลื่อนเมาส์ไปยังแท็บก็จะแสดงหน้าเว็บขนาดเล็กให้เห็น หรือความสามารถในการ sync กับรายชื่อเว็บที่บุ๊กมาร์กเก็บไว้ หรือเข้าดูบ่อย บนอุปกรณ์ที่เป็น Windows 10 ตัวอื่นที่มีแอป Skype ที่เราคุ้นเคยกันดี ก็ถูกใส่เพิ่มเข้ามาในตัว Windows 10 นี้เลย เพื่อใช้รองรับการแชท โทรศัพท์ และวิดีโอคอล นอกจากการติดตั้งลงบนฮาร์ดดิสก์แล้ว Windows 10 ยังสามารถติดตั้งลงบน SD card ได้ เหมาะสำหรับเหล่าอุปกรณ์ที่มีขนาดความจุในตัวเครื่องไม่เยอะมากนั่นเอง คุณสมบัติในโหมดแท็บเล็ตจะมีการพัฒนาเพิ่ม อย่างเช่นเมื่ออยู่ในโหมด Task View ก็สามารถลาก Thumbnail App ลงมาด้านล่างของหน้าจอ เพื่อเป็นการปิดได้ด้วย แบบเดียวกับบน Windows 8 Cortana ไม่จำเป็นต้องมี Microsoft Account เพื่อให้สามารถใช้งานได้ แม้ว่าจะสามารถใช้คอมพิวเตอร์ที่ใช้ Account ผู้อื่นอยู่ก็ตาม Cortana ยังสามารถเรียนรู้เข้าใจในข้อมูล และการใช้งานของเรา เช่น วิดีโอ ภาพยนตร์ และเหตุการณ์อื่นๆ รวมถึงเตือนให้ทราบ เมื่อพลาดการรับสาย และสามารถ sync ข้อความ และประวัติการโทร นอกจากนั้นมันยังสามารถลดการใช้พลังงานของตัวเองลง เมื่อรู้ว่าไม่ได้ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ เลิกปวดหัวกับการตั้งค่าปรินเตอร์ เพราะ Windows 10 จะตั้งค่า default ของเครื่องพิมพ์มาให้เลย ทำให้ไม่ต้องยุ่งยากอีกต่อไป สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆ ที่พอสังเกตได้ในการปรับปรุง Windows 10 ครั้งนี้ เพราะยังมีเรื่องของไอคอนใหม่ การปรับแต่งอื่นๆ และการปรับปรุงอีกมากมาย รวมถึงระบบจัดการหน่วยความจำอีกด้วย
ครับก็อย่าลืมอ่านบทความจาก NotebookSPEC กดได้เลยตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน แล้วก็ติดตามวิดีโอดีๆ ข่าวสารดีๆ กันจากทาง NotebookSPEC แล้วก็ผมแอดมินบิ๊กนะครับ กดเลยกดเลยกดเลย เดี๋ยวมีของมาแจกแน่นอนนะครับสองอันนี้กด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 แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย